โอ้ปรุงเลี้ยวนี่มันเป็นตาแซ่บพี่น้องบ้านนี่ รสชาติบ่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แซ่บคือเก่า มา โอ้โหฮ้อน ไปลุย ฮ้อน มาแล้ว มาพี่น้องมาได้แล้ว เตี๋ยวเนื้อเปื่อยพุ่นนะ เนื้อเปื่อยร้อนๆมาพี่น้องมาเฮา แซ่บๆนำกันในบาทนี่ปรุงพี่น้องปรุง ปรุงนี่ก็แบบเด็ดๆแล้วนะถั่วตัดโอ้ยคือมีหน่อยแท้เนาะถั่วมื้อนี้เนาะ น้ำตาล อัดลงไป นี่น้ำส้มก็ใส่เข้าไป โอ้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝนสีตกๆเนี่ยมื้อนี้ ก็เลยคิดอยากแบบ ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจักหน่อยนะ ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆจักหน่อย เบิ่งผักพุ่นน่ะนี่ที่เด็ดเฮาอยู่ที่ผักเด้นี่ อู้ พุ่นน่ะ หาถั่วป่นมาใส่อีกกันนะพี่น้องเอ้ย อู้ ที่เด็ดขนาด เบิ่งดิล่ะ เบิ่งเนื้อเปื่อยพุ่นน่ะอู้เนื้อเปื่อยที่เป็นตอนซ้อนแห้ง เบิ่งเนื้อเปื่อยเพิ่นพุ่นพี่น้องพุ่นน่ะ สุดยอด เออมามาพี่น้องมา มามาที่เด็ด โอ้ปรุงเลี้ยวนี่มันเป็นตาแซ่บพี่น้องบ้านนี่ เห็นบ่พุ่นน่ะ เต็มถ้วยอัดยัดมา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  มามาบ่ลีลาเด้เฮา รสชาตินี่คือเก่าขนาด รสชาติบ่เคยเปลี่ยนแปลงเลย แซ่บคือเก่า มา โอ้โหฮ้อน ไปลุย ฮ้อน โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ย ผักลมผักลม ร้านอยู่ข้างทางครับ โอ้ยเสียงเราดีดี ร้านอยู่ข้างทางพี่น้อง ห่อนคอ โอ้ย ผักนี่ก็ลมพัดดีครับ เบิ่ง <coughs> ลมพัดดีครับผักก็ได้ มา ก๋วยเตี๋ยวนี่โอ้แนวมักพี่น้องเลย เอาพอมันกันครับซอยจุนะ มักเนื้อเปื่อยเพื่อนหล่อน ฝนก็กำลังตก <coughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ กินก๋วยเตี๋ยวต้องแบบนี้ ร่มมากเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ฝนที่ตก โหระพานี่โอ้ย เดี๋ยวบ่อันนะ สุดยอด มันบ่พูดได้เหนื่อย ได้หลายอีหลี สะใจ อยู่ไสก็บ่สะใจคืออยู่นี่ ว้า แบบไหนเนาะครับ โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง แบบไหนบุเนี่ย เอาเบิ่งเอา เฮ็ดอีหยังบุเนี่ย โอ้ย คนกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ยังเป็นอีหยัง ยังเป็นอีหยัง มึงนี่พูดเนื้อเปื่อย โอ้ย สะใจกินร้านนี้ละสะใจพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮง หมด เอาละพี่น้อง เดี๋ยวผมจะฝากพิกัดร้านไว้ ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม